และนี่ครับของเล่นราคา 10 บาทเล่นได้จริงหรือไม่ EP ที่ 9 มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ แป้ง นี่เจงเฮ้ยโอ้โหหมุนดีด้วยอ่ะ โอ้อู้แรงจัง 555INFINITY ว้าวเผลอแป๊บเดียวก็ 9 EP กันแล้วนะครับ วันนี้ก็จัดอีก 5 ชิ้นครับ จากเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นกันไปตอนต้นนั่นแหละครับ ก็คือน่าสนใจมากๆครับ วันนี้มีรวมเป็นหมวดหมู่ของของเล่นโบราณมาด้วยนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร 10 บาทเหมือนกันหมดทุกอันเลยนะครับ มีอะไรบ้างวันนี้เรามาไล่เล่นกันดูเลยครับ ไป มาเริ่มชิ้นแรกที่ของโปรดของผมเลยครับ นี่ดูสิบ้าหน้า10 บาทใส่กล่องมาพร้อมด้วยครับเดาออกใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรครับ ใช่แล้วครับ spinner ครับเป็นลายปิกาจูด้วยครับ แกะไงเนี่ยนี่ ดูสิมาหน้า spinner 10 บาทอ่ะดูดิ ว้าวอ๋อนั่นเนี่ยตามราคาจริงๆ คือเหมือนมันจะหมุนได้ไม่ค่อยนานนะคล้ายๆว่ามันไม่สมดุลเหรอสังเกตดีๆครับเวลาหมุนมันจะแบบบิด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 นิดนึงจะแบบเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเห็นไหมเห็นไหม แต่ถามว่าก็ได้นานไหมก็คือนานนะนานกว่าแบบเอาเหรียญกลิ้งธรรมดาทั่วไปอ่ะก็คือเป็นในหมวดหมู่ของ spinner นะครับเอาใหม่อีกทีนี่ เห็นนะมันจะโยกๆหน่อย นะ จะได้นิดนึงนะถ้าเขาทำสมดุลน่าจะดีกว่านี้วะต้องบิดด้านนี้เปล่า เหมือนกันในภาพอาจจะดูไม่ออกแต่ว่าในมือที่ผมถืออยู่รู้สึกเลยว่ามันแบบมันโยกแบบนี้ นะ อะไรประมาณนี้ครับ10 บาทเดี๋ยวนี้10 บาทแล้วก็สามารถเล่นได้อันนี้ดีดดีดด้วยมือเดียวได้อึ๊บ นี่ว้าวทรงตัวไม่ได้เหรอ เห็นไหมทรงตัวยากมากเลยมันจะโยกเราต้องตามมันไป <laughs> แต่ดีที่มีกล่องเก็บด้วยนี่แหละชอบมากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อครับแค่10 บาทได้กล่องเก็บมาด้วยอ่ะสุดอ่ะสุดอันนี้ชอบตรงนี้เนี่ยนะครับ spinner เราจะได้อายุยืนขึ้นนะครับโอเคอันนี้ก็ไม่เป็นไรมากครับ spinner เดี๋ยวเรามาลองจับเวลาดูกันดีกว่าครับว่าเขาอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็คือเป็น guideline แล้วกันว่าตัวเนี้ยซื้อไปอยู่ได้ประมาณนี้มาดูกันครับว่า spinner นี้จะหมุนได้นานเท่าไหร่นะครับไป และหยุดนี่ได้ 26 วินาทีครับอู้ได้อยู่นะคุ้มนะผมว่า 10 บาทหมุนได้ประมาณเกือบครึ่งนาทีใช่ไหมรวมไปถึงมีกล่องให้พร้อมครับเล่นเสร็จเก็บไม่ต้องกลัวมันพังใช่ไหมล่ะ10 บาทได้ขนาดนี้สุดติ่งครับส่วนตัวผมว่าคุ้มค่ามากๆอันนี้นะครับเย้ไปเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ในชิ้นที่ 2 นี่ครับ ไม่น่าเชื่อครับว่านี่จะแค่ราคา 10 บาทครับไม่น่าเชื่อจริงๆครับเพื่อนๆรู้จัก Bomberman ไหมเคยได้ไหม <laughs> ไอ้ที่มันตัววิ่งไปวางระเบิดแล้วก็กำแพงระเบิดตุ้มแล้วก็แบบเก็บของหรือว่าจัดการเพื่อนอีกคนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพื่อนเกิดทันไหม มันคือตัวบอมเบอร์แมนครับหลังจากที่ลูกก็เห็นดูแล้วมันยิงลูกแก้วนะครับแต่มันยิงยังไงน่าสนใจนะครับ10 บาทไม่น่าเชื่อไม่ได้มีราคาอะไรบอกเขาเซลล์หรือว่ายังไงครับมันดูไม่น่าจะ10 บาทได้นะครับตัวนี้นะแต่ผมก็เจอมาก็ได้มานะครับหลักการที่ผมบอกนะครับเวลาได้ของอะไรมาไอ้ตัวนี้เก็บไว้สำหรับเก็บลูกแก้วนะ โอเคมาดูที่ตัวครับนี่เป็นตัวบอมเบอร์แมนครับหลิวตาข้างหนึ่งกิ้งกิ้งกิ้งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเวลายิงยิงยังไงอ๋อยิงจากข้างหลังนี่เหรอนี่เหรอดึงแล้วยิงเดี๋ยวลองดูก่อนนะเดี๋ยวมันดึงไปไกลดึงแล้วปล่อย เดี๋ยวว่ากดแค่นี้ อ่ะแค่กดแค่นี้นะ ก็ อ่ะดูนะกดอี โอ้น่าอยู่นะพอกดไปก็พุ่งได้พอสมควรอยู่นะครับอ่ะลองดูความแรงของเขานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ย นี่เห็นนะ ทั้งแม่นและแรงครับใช้ได้เลยนะผ่าน10 บาทได้บอมเบอร์แมน1ตัวนะลูกแก้ว3ลูกสมมติลูกแก้วลูกละบาทตัวนี้ก็แค่7 บาทเองอะโอ้โหไม่ธรรมดานะยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่สำหรับตัวนี้ผมแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองว่าถ้าเกิดลูกยังเล็กเกินไปต้องอยู่ในความดูแลนะครับลูกแก้วกินติดคอได้นะครับเพราะเด็กชอบกินเกิดเหตุการณ์เด็กกินลูกแก้วติดคอนี้บ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับถ้าเกิดลูกเล็กมากๆนะแต่ถ้าโตแล้วไม่เป็นไรเล่นได้ไม่เป็นไรหรอกนะครับนี่นะครับชิ้นที่2ของเราครับบอมเบอร์แมนยิงลูกแก้วครับเอาจริงนะอันนี้คือของเล่นโคตรโบราณเลยผมเล่นแต่เด็กๆแล้วนะครับไม่ได้เชื่อว่าจะเจออยู่ในทุกวันนี้ได้นะครับเยี่ยมยอดกระเทียมดองเลยครับเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ชิ้นที่3ครับนี่ตั้งแต่ชิ้นที่ไปจะเริ่มไปหมวดหมู่ของของเล่นโบราณแล้วนะครับแม่วิดีโอมีแค่5ชิ้นพูดเวอร์เชียวชิ้นนี้ไปอ่ะอันนี้ครับ10 บาทแล้วดูดิครับได้1 2 3 4 5 6 9 10 11ตัวเฮ้ยใช่เหรอ3 4 5 6 7 8 11ตัวโอ้ก็เป็นตัวละไม่ถึงบาทนะครับจริงๆ10 บาท10ตัวก็ได้นะแม่มาเป็น11ตัวเฉยเลยนะครับนี่ เดาออกใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรครับใช่แล้วครับหลานข่างครับเฮ้ยทำไมหลานข่างอ่ะลูกข่างมันใหญ่กว่านี้ไงอันนี้เล็กกว่ามากเลยต้องเป็นหลานไปแล้วกันนะครับ <laughs> เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าหลานข่าง10 บาทเนี่ยมันเล่นได้จริงไหมนะครับ เฮ้ยเล่นได้จริงครับแต่มันหมุนไปไกลจัง นี่ ว้าวเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ นะ เจ๋งเฮ้ยโอ้โหหมุนดีด้วยอ่ะ เนี่ยโอเคเลยนะ ได้เรามาดูใกล้ๆก่อนดีกว่าครับมันหมุนดีจัง นี่ตรงปลายก็แบบแหลมเปียบเลยแหลมแบบกดเข้าไปเจ็บเลยนะเนี่ยนะครับแหลมเปียบเลยแล้วก็มีปีกกว้างๆแล้วก็เป็นนี่ก็เป็นแบบแท่งตรงๆธรรมดาเนี่ยไม่ได้มีแบบเทคนิคอะไรเลยนะครับเฮ้ยมันหมุนดีจังอ่ะคนโบราณนี่ทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับของเล่นโบราณนี่นะ เฮ้ยหมุนดีนะถือว่าจัดว่าดีเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีหลากหลายสีสันด้วยนะครับ10 บาทเองทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดนี้10 บาทเลยนะครับไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ชิ้นที่4ครับนี่คอปเตอร์ไม้ไผ่ครับถ้าเกิดใครไม่เคยดูโดเรมอนจะไม่มีวันรู้จักแน่นอนครับแต่รู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆโดเรมอนน่ะขโมยไอเดียจากของไทยเราอันเนี้ยมันคือของเล่นโบราณเนี่ยสมัยรุ่นปู่ย่าตายายรุ่นทวดนู่นนะครับโดเรมอนมาเห็นแล้วเอาไปใช้ครับเอาไปติดหัวแล้วไปบินเฉยเลยครับ <laughs> ใช่ครับอันนี้คือของเล่นโบราณครับจริงๆแล้วมันอันละ5 บาท2ชิ้น10 บาทนะครับแต่ว่าอันหนึ่งลูกผมเล่นจนหายไปแล้วเหลืออันเดียวโชคดีนะยังเหลืออยู่อันหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรอันเดียวก็ได้เรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่ามันเป็นแบบไหนครับถ้าคนไม่เคยเล่นนะครับบอกเลยว่าจะตื่นตาตื่นใจกับมันแน่นอนครับตอนแรกผมเล่นกับลูกลูกผมตื่นเต้นมากแบบเฮ้ยทำไมมันบินแบบล่อนแบบสวยแบบนั้นได้นะครับอ่ะมาเดี๋ยวทำให้ดูครับมาตัวนี้คือห้องสตูผมค่อนข้างแคบครับแต่ไม่เป็นไรน่าจะพอมองเห็นการวิ่งของมันอยู่นะครับเวลาเล่นครับเอาลืมบอกวิธีเล่นเผื่อเพื่อนเกิดไม่ทันนะครับเวลาเล่นครับเราจับเหมือนพนมมืออย่างเงี้ยแต่แบบว่าห่างกันอย่างนี้ครับแล้วเราลูดมือไปข้างหน้าปึ๊บลูดไปข้างหน้าปุ๊บมันก็จะหมุนแล้วมันก็จะแบบบินขึ้นหรือว่าพุ่งไปตรงนี้แล้วแต่เวลาแต่กรรม <laughs> ประมาณนี้ เห็นนะ ไปไหนละนี่นะครับอ่ะดูไกลๆจะได้เห็นนะครับนี่ทำมืออย่างนี้ครับแล้วก็ลูดไป เห็นนะพุ่งแบบสวยเลยอ่ะมันสามารถเลือกได้นะจริงๆอ่ะเนี่ยลอยขึ้นเห็นไหม นี่เห็นไหม ว้าวอยู่ที่การโยกมือของเราเหมือนไงผมยกมือขึ้นอย่างนี้นิดนึงมันก็เลยขึ้น เห็นไหมถ้าเกิดเราพุ่งไปข้างหน้ามันน่าจะไปข้างหน้าลองดูไหม โอ้อู้แรงจังอย่างนี้ผมถอยหลังได้ไหมลองดูนะ อุ้ยอุ้ยลงพื้นเลย <laughs> ได้เดี๋ยวลองเอาความแรงดูแล้วกันนะครับผมลองพยายามไปใส่กล้องดีกว่านะโอ้ยกล้องพังคว่ำไปเลยดีกว่า เอาใหม่ โค้งหลบกล้องไปนะครับอะไรประมาณนี้แหละครับเฟี้ยวนะเย่ และชิ้นสุดท้ายครับนี่ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ครับอันนี้ก็คือเป็นของที่ดังมากแต่ตอนนี้ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่แนะนำให้เล่นอันนี้เขามีผลวิจัยออกมาแล้วครับว่าเป็นสารที่อันตรายคือถ้าเกิดเล่นธรรมดาไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดบางทีเราพลาดสูดดมนานๆหรือว่ากินเข้าไปจะเป็นอันตรายนะครับตัวนี้เขาบอกแล้วครับว่าเป็นอันตรายมีสารก่อมะเร็งนะครับทางที่ที่สุดเลยก็คืออย่าซื้อให้เล่นดีกว่าแต่วันนี้ผมเจอมาแล้วอดไม่ได้จริงๆครับเล่นแต่สมัยเด็กๆต้องขอลองดูหน่อยนะครับก็10 บาทดูดิ1 2 3 4 5ได้ตั้ง6หลอดนะครับวิธีการเล่นนี้ไม่ยากเลยครับเราเปิดหัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็ บีบน้ำยาเนี่ยลงไปที่ปลายหลอดด้านหนึ่งแล้วเป่าอีกด้านหนึ่งแค่นั้นจบเลยครับได้เลย นี่ เนี่ยตรงเนี้ยคือแค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วครับว่าแรงมากนะครับเดี๋ยวเป่าดูคร่าวๆก่อนตรงนี้กันนะครับ นี่อะไรประมาณนี้ครับเขาเล่นกันแบบนี้แค่นั้นเองครับแค่เป่าขำๆตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองทำลูกใหญ่ๆให้ดูแล้วกันนะครับง่ายๆครับถ้าต้องการลูกใหญ่ก็แค่ใส่น้ำยาลงไปเยอะๆนะครับ เยอะๆแต่ใส่เยอะตรงเนี้ยยากหน่อยนึงเพราะว่ามันจะชอบหล่นก่อนนะครับประจำเลยสมัยก่อนผมพยายามทำลูกใหญ่อ้าวหล่นน้ำยาประจำครับประจำโอเค มันคงน่าจะได้ไม่ใหญ่มากดูทรงแล้ว <laughs> ให้เท่านี้ <laughs> อะไรประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แบบว่าเล่นได้ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วรู้สึกมันแบบมันน้ำยามันเหนียวกว่าเดิมนะนี่เห็นไหมอันนี้เป็นเหมือนเป็นมะม่วงหิมพานต์เลยนะครับ ประมาณนั้นเนี่ยเล่นแค่นี้ครับลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะครับ แต่เนี่ยอย่างที่บอกกลิ่นแรงจริงขนาดผมดมได้กลิ่นขนาดแบบผู้ใหญ่แล้วรู้สึกแย่เลยนะครับ ปิดไว้เดี๋ยวมันออกเนี่ยกลิ่นแรงเนี่ยตอนเป่าเนี่ยแบบคือกลิ่นขึ้นจมูกมากเลยนะครับไม่แนะนำให้เล่นนะครับแต่อยากเล่นได้ไปลองให้รู้แต่อย่าเล่นบ่อยทีเดียวพอจบทิ้งเลิกอันนี้เหมือนกันผมก็ไม่ให้ลูกผมเล่นนะครับอันนี้ทิ้งเลยจบนะครับโอเคเนี่ยครับชิ้นสุดท้ายของเรานะครับและนี่นะครับคือของเล่น10 บาทใน EP ที่ 9 ครับให้เดาครับว่าผมชอบชิ้นไหนมากที่สุดครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลา นี่ครับ spinner ครับยังไงผมก็ไม่ปันใจจาก spinner เลยครับชอบมากๆครับแถมที่สำคัญมาพร้อมกล่องด้วยโอ้โหรักเลยครับตัวนี้นะครับเอาเก็บรวมเข้าไปในคอลเลกชัน spinner ของผมนะครับนี่สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับแต่ทุกตัวก็สนุกหมดไม่ใช่ไม่สนุกนะแต่ผมแค่ชื่นชอบ spinner เป็นการส่วนตัวนะครับอย่างเหมือนลูกข่างเนี่ยก็โอเคนะหมุนได้นานไม่น่าเชื่อเลยนะครับลูกข่างแบบตัวละไม่ถึงบาทนะหมุนได้นานขนาดนี้สุดติ่งเลยนะครับอันนี้ก็เจ๋งเนาะแบบลอยแบบแบบสวยดีนะครับไปหาซื้อมาเล่นกันซะนะครับแค่10 บาทครับก็สบายกระเป๋าเราหน่อยนะถ้าไปซื้อของเล่นตามเซเว่นหรือในห้างแพงๆตัวแบบ400-500ตัวเป็นพันอย่างเงี้ยก็ปาดเหงื่อเลยครับพ่อแม่ผู้ปกครองเราปาดเหงื่อแน่ครับอันนี้10 บาทสบายใจเลยครับก็สามารถได้จริงๆแล้วก็เล่นได้หลายคนด้วยชวนเพื่อนๆมาเล่นกันนะครับเนี่ยดูผมจบวางสมาร์ทโฟนวางแท็บเล็ตลงแล้วออกไปซื้อของเล่นเล่นซะนะครับแต่ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมก่อนนะครับเวลาผมมีของใหม่มาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ